สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีอยู่เรื่อยแหละ กุ้งไม่ค่อยได้ตกนะเดี๋ยวกุ้งมันไม่ค่อยดี ลุงเหน่งก็เลยเปลี่ยนสถานที่มาตกปลา ปลาจวดปลาจวด ได้มาสี่ตัวแล้วยกสองทีได้สี่ตัว อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยทั้ง ลมทั้ง เสียงรถวิ่งบนสะพาน นี่เป็นสะพานยาวไม่คลองนะ มาแล้วมาแล้ว นี่ นี่ไงครับปลาจวด ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดกินแล้ว <laughs> หาตกเองแล้วเดี๋ยวไปทำแดดเดียวเอง ได้มาแล้วหนึ่งตัวเมื่อกี้ได้มาสี่นี่ได้ใหม่ เพิ่งจะตั้งกล้อง เออเดี๋ยวยกมันรัวๆเลยดีกว่า นี่ได้มาอีกหนึ่ง แม่ มันดีเหมือนกัน ท่านผู้ชม เนี่ยใต้สะพานยาวไม่กองเนี่ยถ้ามีเรือมาจอดนะ เนี่ยมาตกปลาอย่างเงี้ยตกแบบเล่น สนุกสนุกเพลินๆ ตากลมเย็นๆแล้วก็ อย่าลืมหาของกินมาด้วยนะ เพราะแถวนี้มันไม่มีขายหรอก ต้องขึ้นบกไปถึงจะมีขาย ตากลมเย็นๆเนี่ยเพลินๆได้กับข้าวไปกินบ้านด้วย สนุกดี ลองดูนะใครใครชอบตกปลาแบบเนี้ย เราเอาสนุกนะอย่าไปซีเรียส ไม่จำเป็นว่าต้องโอ้ต้องไป หาแต่ปลาใหญ่ๆ ปลาเล็กๆก็ตกเพลินตกมันดี อุ้ย โอ้ยคันนู้นมันดึงใหญ่เลยนู่นน่ะคันนู้นน่ะ เดี๋ยวเน่งจะไปยกดูดิ โอ้มันลากเข้าต่อไปเลย สายต้องขาดอย่างเดียวละ รอแป๊บหนึ่งเผื่อมันจะหลุด โอ้ยคันนี้ก็พันกัน เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้คันที่ติดเมื่อกี้เนี่ยลุงเหน่งก็ไปดึง มันไปติดอะไรไม่รู้ฝอยๆใต้ใต้น้ำอ่ะก็ได้ปลาตัวนี้มาตัว <laughs> ปลาอะไรไม่รู้ หน้าตาตลกดี มีโม่ผมไม่รู้ <laughs> นู่นคันนู้น ที่ดึงใหญ่เลยนั่นทางนู้นน่ะ จะไปยกมานิดนึง มีตัวมีตัว แต่ตัวไม่ใหญ่นี่ ตัวกำลังสวย เนี่ยตัวกำลังดีเลย โหกินก็ลึกเลย ขอบคุณเลย ดีนะเป็นเบ็ดหางยาวก้านยาว ถ้าเป็นเบ็ดก้านสั้นก็กินลึกขนาดนี้แต่ต้อง ต้องใช้ครีม คีบออกเนี่ยตัวกำลังสวยเลยนะปลาจวด รู้สึกว่าคันนี้จะกินเลยเนี่ย น่ะน่ะกระตุกแล้วกระตุกกระตุก มันดึงไม่แรงหรอกปลาตัวมันไม่ใหญ่นั่นน่ะ อยู่แล้วมั้ง อ้าว ไม่เงียบมา ถ้าอยู่ก็ตัวเล็กอะ แต่จะไม่อยู่แล้ว เรียบร้อยไปซะแล้ว เออ อ้าวอยู่เหมือนกันนะ เออ ตัวเหลืองออดเลยประจวดเห็นไหม เนี่ย นึกว่าจะไม่อยู่ซะแล้วดิโอ้โหกินซะลึกเลยไม่อยู่ได้ไงเนี่ย ลึกจัด อือหือแต่ที่แน่ๆฝนตกแล้วด้วย เดี๋ยวต้องเก็บอุปกรณ์ก่อน คันนี้เหมือนปลามันติดแล้วนะ คันดำ ไม่ใช่ อันนี้นานแล้วเนี่ย เงียบๆไม่รู้มีอะไรกินหรือเปล่า เงียบเกิน น้ำข้างบนมันลงแล้วเนี่ยทางล่างมันไหลขึ้นไป ไหลขึ้นไปทางราชบุรี แต่น้ำข้างบนไหลลงไปทางปากอ่าว เป็นงงเหมือนกันนี่นี่นี่คันนี้ดีกว่า คันนี้ดีกว่าต่อดึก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  เดี๋ยวลองจับดูดิ เอาสิปะโถ เอาเลย ลุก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 เลย เงียบ มันจะติดไปแล้วก็ไม่รู้ สัมผัสได้ว่ามันดุกดิกดุกดิกเบาๆ มันเล็มหรือมันยังไงอยู่ อืม เล็มหรือยังไงอยู่ เฮ้ยมันต้องวัดเลยนี่ น่าจะตัวเดียว เอ้าเนี่ยตัวสวยด้วย เนี่ยมันกินเหยื่อมันเล็มเหยื่ออันอื่นหมดแล้ว คุณเหน่งจะใช้เบ็ดสามตัวเลยนะ เอาเปรียบมากอ่ะ <laughs> กลัวไม่ได้ไงเอาเปรียบไว้ก่อนดูเนี่ย เนี่ยแสดงว่ามันดิ้นอยู่นานแล้ว ประจวดประจวด นี่ได้มาหลายตัวแล้วเห็นไหม เห็นไหมประจวดตรงนั้นเลย ประจวดล้วนๆเลยครับ ช่วยคันนั้นต่ออีกแล้วเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ลงเลย พอพอลงปุ๊บไอ้นั่นตอดใหญ่เลยนี่คันนี้ นั่นนั่นดึงใหญ่เลยเห็นไหม อืมปรากฏไปไหนหมดไม่รู้วันนี้ไม่เจอปรากฏสักตัว คราวที่แล้วมาได้ปรากฏไปเพียบเลย คราวนี้เงียบเลย ติดแล้วมั้งยกดิ อ่านติดแล้วจริงด้วย ติดปลานี่ ไม่ไม่ตัวก็สองตัวละ นั่นไง <laughs> ลุงเหน่งนี่โคตรเอาเปรียบเลย <laughs> เออทำไงได้อ่ะมันเยอะมันมาเป็นฝูงอ่ะต้องใช้อย่างเงี้ย นี่ยังดีนะลุงเหน่งไม่ทำแขนงโยนก็ให้ ทำแขนงโยนจะฮากว่านี้นะ อืมเดี๋ยวไปเก็บก่อน ไอ้ตัวเล็กนี่จะรอดกระชังหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาแล้วคันนี้เอาแล้ว นั่นนั่น คันนี้ยังลงไม่เสร็จเลยหันกินอีกแล้ว ยกดูดิอยู่ไหม อยู่ไหมจ๊ะ อ๋ออยู่ ไม่กินดีจัง เฮ้ยทำไมไม่ดิ้นเลยอะ ปลาเรื่อยฝอยทะเล เออไม่ดิ้นนะ แต่หมุนหมุนนั่นไงว่าแล้วเชียว โธ่ ดูไกลมันไม่ใช่ปลาไปได้ มันคืออะไรนะเปลือกหอยนางรม อืมหืมหลอกกันได้ มันจะมันตอดเหยื่อหลุดไป เอ๊ะวันก่อนหลานชายมามันได้ปลาไปหลายๆอย่างนะ ลุงเหน่งยังงงเลย มีทั้งปลาจวดปลากดปลากุเลา เอ๊ะทำไมวันนี้ลุงพอลุงเหน่งมามันไม่เจออะไร เอ๊ะ มันชักยังไงยังไงอยู่แล้ว ชักจะไม่ได้เรื่องแล้วมั้ง มาด้วยแล้วเป็นอย่างนี้เนาะ <laughs> นะว่ากันไปครับ อะไรเนี่ยลงไปปุ๊บมันก็เอาเลยเหรอ สงสัยต้องใช้คันเดียวแล้วครับ สองคันถ้าจะไม่ได้เรื่องแล้ว <laughs> กดไม่ทันอ่ะ พอใช้สองคันแล้วมัน พอไปปลดอันนู้นอันนี้กินนะดูดิ เออดูดู ต้องใช้สองคันแล้ว เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ฝนลงเม็ดด้วยมัน น่ากลัวยิ่งนักกลัวโทรศัพท์จะพังอีกรอบ แต่ก็บอกโทรศัพท์กันน้ำนะ ไม่รู้มันกันน้ำเข้ากันน้ำออก อืมเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้พอแค่นี้ก่อน มันเจอแต่ปลาจวด แล้วก็มัน กินกินดุอ่ะมันยกไม่ทันใช้สองคัน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ แหมวันนี้มาผิดหวังนึกว่าจะเจอปลากดปลากุเลากับเขามั่ง ไม่เจอเลย เออมันกระตุกกระตุกอีกแล้วอ่ะ <laughs> ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยไม่มีเวลาดูดิ เออ ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับขอให้โชคดีมีชัย คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาวันนี้ขอลาไปก่อนไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ